ไปทักทีอ่ะ
มึงจะเลิกแล้วไปไหนเข้าเมืองหลักเหรอ
เข้าหลังเข้าเมืองหลักครับพี่
มึงจะทำอะไรเร็วไอ้เหี้ยเพิ่งแดกนอนก็ไม่ได้
เฮ้ย ตัวมันแข็งยังวะ อุ้ยเหี้ย
นี่น่าโดนจัด
หลังเข้านะหลังเข้าปากสามสอง
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
เชื่อในแก๊งแล้วกูก็เชื่อในเพื่อนที่บอกให้เชื่อในแบงค์แล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อพวกกูออกเดินทางเหมือนโจรสลัดโกดิโลเจอร์ที่เดินนำทัพแก๊งกูคืออ้วนโอเวอร์
พร้อมจะชนและกูก็พร้อมปะทะ แพ้ไม่พร้อมพวกกูพร้อมชนะแค่ไม่กี่หมัดพวกมึงก็ลองสละและแก๊งไหนที่ว่าเจ๋งกูอยากลองชะมัดเลยไอ้เหี้ย
มาดิสัตว์
เหี้ยดิพี่
กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นกูและแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นกูและแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
พวกกูเดินทางมาสองปีมึงไม่ต้องถามและไม่ต้องหาชื่อกูไปดูในวอลซิตี้แก๊งกูไม่เก่งแต่ภาคสนามดูดอลลาร์และภาคสยายพวกกูจะฆ่าไม่ว่าที่ไหนขอบคุณพี่ดำที่เคยกำชับจะล้มแค่ไหนแกไม่เคยบอกให้พวกมึงถอยผ่านหนาวและบาดผมกูเคยตกต่ำไปเหยียบดินตอนนี้กูบินมันอย่างหงส์พวกกูไม่รวยจนเงินไม่ขาดกระสุนพวกกูมาพร้อมกับดาบและศาสตร์ของกูมันคือครอบครัวขึ้นชื่อโอเวอร์ทุกอุปสรรคพวกกูจะฝ่ากูเงียบและอยู่เงียบๆไม่ชอบและเสือกวนเข้ามาหาตีนเรื่องฟ้ามึงไม่ต้องห่วงยัดแม่พวกกูไม่เหนือและเหลือกินไม่สนใจใครจะบินเหนือแต่กูนี่แหละอยู่เหนือคิงดามีลูกปากฉลามแทงไม่เคยพลาดจบลงไม่เหลือทีมยัดแม่ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ก็มาดิสัตว์กูโจรสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยและแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่อยากมีปัญหาเหรออยู่กันเฉยๆไม่เป็นสงสัยพวกมึงแม่งอยากไปหาหมอกูน็อกพวกมึงง่ายๆกูไม่จำเป็นจะต้องไปหาของโอเวอร์พวกกูกำชัยและฉลองติดเรื่องมาแล้วต้องสนองไอ้พวกขี้กากมึงอย่ามาหาสอนยิงเข้ากลางกระบาลที่อยากสันติต้องคานมากราบกูทุบแม่งไม่รอประธานมาเปิดลูกพี่ของมึงไปตามมาเหอะพวกมึงไม่น่ารำคาญไม่ถูกฉลกไม่ตรงฉลากเพราะที่กูเห็นมึงพามกันมาไม่เห็นมีเชี่ยอะไรตรงประกาศจะงัดเอาให้คมเนี่ยกูก็แทงด้วยปากฉลามเหยียบหน้าพวกมึงแล้วเหยียบให้จมซาตานในเลือดกูมันอยากอาหารพวกมึงเป็นควยเลยกูอยากจะถามสักข้อหนึ่งหรือว่าพวกมึงอยากจะสาจะสั่งที่แก๊งโอเวอร์เคยล่อมึงไม่ต้องหวาดกลัวนี่เป็นคนกันเองเหยียดแม่เดี๋ยวก็ชนกระเด็นมึงจะไปดื้อที่ไหนได้ขนาดแค่เดินพวกมึงยังเซไม่ต้องบ่ายเบี่ยงขอไปตรงประเด็นเดี๋ยวเลือดกระสาดกระเซ็นพวกกูได้หมดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเกิดพวกมึงนั้นอยากจะเช็คให้หัวกะโหลกเป็นสัญลักษณ์พวกกูไม่มีหรอกงานขาวใส่สูทสีดำทมินคงไม่ต้องถามเรื่องความเก่าพวกกูเดินมาด้วยตัวเองไม่ตามใครไม่ตามเขาทุกพื้นที่ของวอซิตี้ไม่นานพวกกูคงตามเหมาพวกกูไม่มีความเหงาเพราะพวกกูมีแต่ครอบครัวกูคิดว่ามึงไม่ควรมอบสายตาที่ชอบยวนเดี๋ยวได้แดกตีนแบบสมใจถ้าหากว่ามึงมันชอบกวน โอ วี อาร์ ล้อมไว้หมดแล้วมึงลองมองรอบๆตัวเด็กสัตว์
ก็มาดิสัตว์กูตัวสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ก็มาดิสัตว์กูตัวสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
สูทดำที่พวกกูพากันสวมใส่กูผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาสองปีพวกกูไม่ยอมใครและแม้สถานการณ์ข้างหน้าเป็นรองแต่แน่นอนพวกกูไม่ยอมตายในวอลซิตี้กับใครก็ได้สัตว์กูไม่อยากพูดมากเดินมาแล้วหลบตาอย่าเสือกนินทาไปพูดภาพในเหี้ย สัตว์ โอเวอร์กูเนี่ยของจริงแพ็คแต่ของดีแม้มาสองปีกูแน่ให้มึงเข้ามาให้มึงเข้ามาเข้ามาทีเดียวเลยสองตีโดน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 กูแดกเป็นสมองลิงและพวกมึงก้มก้มก้มคันเข้ามาอยู่ที่สองตีกูทำสงครามอยู่วอซิตี้ให้มึงเลือกมาจะปืนหรือมีดหน้ามึงตอนมาจะซึมหรือซีดเด็กไหนแก๊งถามจะตึงหรือพี่และมึงก็รู้ว่ากูโอเวอร์มึงจะมาหมู่หรือจะโซโล่และหัวกะโหลกมันคือโลโก้ไอสัตว์ไม่ต้องโชว์โง่เหี้ยดำบอกให้กูบุกสัตว์ไอ้แก๊งไหนที่เก่าไม่จริงถือว่าขอร้องให้หุบปากไปถามไอ้พวกแก๊งไหนที่เคยมาแพ้กันอุกอาจและแน่นอนของยังไม่ถึงก็เพราะว่าแก๊งกูสุดจัดและเพราะว่าแก๊งกูสุดจัดทำทรงกูหยุดใจแม้ต้องเสียเงินกองโตแต่พวกกูโปกูขุดไหมไอ้ที่มึงบอกว่าเจ๋งที่บอกว่าโตมันสุดไกลไม่ต้องรีบนะน้องๆพวกพี่พร้อมจะบุกใส่พวกมึงเตรียมแล้วศึกใหญ่โอเวอร์
ปังก็มาดิสัตว์กูตัวสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ก็มาดิสัตว์กูตัวสลัดมีนามว่าโอเวอร์เป็นคุยแหละไอ้สัตว์เห็นอยากจะงัดกับพวกกูจัง
ลอกเลียนตำนานที่พวกกูทำกูไม่สนใครแข็งหรือใครเหนียวถ้าเจอกูแย่ถ้าเกิดพี่อ้วนเขาไฟเขียวไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่
ถ้าอยากจัดสเปคคอมเท่ๆแบบนี้นะคะ ต้อง
I have C P U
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 ฝากไว้ด้วยครับกับ I have C P U ครับ